สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอรซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ นัดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ถึงแม้ไทยเนี่ยจะแพ้โปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต แต่ถือว่าคะแนนก็สูสี ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะสำหรับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มาเริ่มสู้กันใหม่ในนัดที่สอง วันพรุ่งนี้ค่ะ ห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาเวลาไทยเช่นเดิม ไทยนะคะ อันดับที่ สิบสาม ของโลก ปะทะกับเบลเยียม อันดับที่ สิบห้า ของโลกค่ะ โดยวันนี้นะคะ เบลเยียมเนี่ยก็แพ้เจ้าภาพอย่างจีนไป ศูนย์ต่อสาม เซต ทำให้เบลเยียมนะคะ หล่นจากอันดับที่ สิบสี่ มาอันดับที่ สิบห้า ถือว่าเกมวันพรุ่งนี้นะคะ น่าลุ้นมากๆค่ะ น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีเลย เพราะว่าอันดับโลกเนี่ยใกล้เคียงกันด้วย ต่อมานะคะเรามาดูสถิติการแข่งขัน วี เอ็น แอล ล่าสุดของไทยกับเบลเยียมกันบ้างค่ะ สี่ นัดล่าสุดนะคะ บอกเลยว่าไทยแพ้ทั้ง สี่ นัดค่ะ แพ้ไป สองต่อสาม เซต หนึ่งต่อสาม เซต ศูนย์ต่อสาม เซต และ หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ ดังนั้นนะคะ เกมวันพรุ่งนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เกมที่หมูหมูของไทยอย่างแน่นอน แต่คิดว่าน่าจะสนุกสูสี เชียร์มันแล้วก็ลุ้นมันค่ะ ตัวเก่งของเบลเยียมนะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ แบกหลังหักเลยสำหรับ Britt Herbots ซึ่งวันนี้นะคะ หลังจากจบเกมที่พบกับจีน Britt Herbots นะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Volleyball World พูดถึงเกมที่จะพบกับไทยในวันพรุ่งนี้ด้วย โดยเธอนะคะได้บอกว่าการเล่นกับไทยวันพรุ่งนี้ ทีมไทยเนี่ยเล่นสไตล์ที่แตกต่างกับแบบที่เราเคยเจอบอลผสมมากมาย เล่นกันอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการบล็อกและการ defense ค่อนข้างสำคัญมาก แต่ก็โอเค พรุ่งนี้จะเป็นเกมใหม่ วันนี้เราต้องพักสักหน่อย แล้วก็เริ่มคิดถึงเกมวันพรุ่งนี้ต่อไป และโค้ชของทีมชาติเบลเยียมก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงไทยด้วยเช่นกันค่ะ บอกว่าไทยเป็นทีมที่ defense ดีมาก ดังนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวให้ดี แต่เราก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ แล้วพิธีกรนะคะก็ได้ถามว่าคุณมีแท็กติกอะไรที่จะสู้กับไทย โค้ชนะคะก็ได้บอกว่าพวกเขาเล่นเกมแรลลี่ที่ยาวนาน พวกเราดูเกมที่ไทยพบกับโปแลนด์วันนี้ โปแลนด์เนี่ยเล่นได้ดีมาก แต่ไทยก็เล่นได้ใกล้เคียงเช่นกัน เกมวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเกมที่เป็นประสบการณ์ที่ดี ดูกันไปค่ะเกมต่อเกม วินแอล เป็นเกมที่ยาวนาน เรามีโอกาสในวันพรุ่งนี้ และฉันก็ได้เรียนรู้มากจากเกมในวันนี้ ต่อมานะคะเรามาดูคะแนนอันดับโลกกันบ้างค่ะ และมาดูกันว่าถ้าไทยชนะหรือแพ้เบลเยียม ไทยจะบวกหรือว่าลบกี่คะแนน แต่บอกเลยว่าอันดับโลกใกล้เคียงกัน ถ้าแพ้นะคะก็จะลบเยอะหน่อยค่ะ มาดูกันที่อันดับโลกขณะนี้นะคะ ไทยเราอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกค่ะ มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบสองจุดสองหนึ่ง คะแนน ส่วนเบลเยียมนะคะอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ของโลก มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่สอง คะแนนค่ะ ถ้าวันพรุ่งนี้นะคะ ไทยชนะ สามต่อศูนย์ เซต จะบวก เก้าจุดเจ็ดแปด คะแนนค่ะ ถ้าชนะ สามต่อหนึ่ง เซต จะบวก เจ็ดจุดสองแปด คะแนน แล้วก็ถ้าชนะ สามต่อสอง เซตนะคะ ก็จะบวกอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด คะแนนค่ะ ส่วนถ้าแพ้นะคะ ถ้าไทยแพ้เบลเยียม สองต่อสาม เซตค่ะ ลบไป ห้าจุดสองสอง คะแนน แพ้ หนึ่งต่อสาม เซตนะคะ ก็ลบไป เจ็ดจุดเจ็ดสอง คะแนนค่ะ และถ้าแพ้นะคะ แบบไม่ได้เซตเลย ศูนย์ต่อสาม เซต ก็จะลบไปจุกๆเลยค่ะ สิบจุดสองสอง คะแนน ยังไงก็ต้องมารอลุ้นเกมวันพรุ่งนี้กันค่ะทุกคน ถ้าไทยแพ้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า หรือว่า สิบหก ได้เลยเหมือนกันค่ะ สำหรับรายชื่อของสาวไทย สิบสี่ คนวันพรุ่งนี้ เป็นรายชื่อเดิมนะคะ รายชื่อเดียวกับนัดที่พบกับโปแลนด์ค่ะ แอดมินก็เพิ่งรู้นะคะว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนรายชื่อ สิบสี่ คนได้ทุกนัดเลย จากผู้เล่น สิบแปด คนของเรานะคะ ที่มาปักกิ่งประเทศจีนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นัดที่หนึ่งที่พบกับโปแลนด์ แล้วก็นัดที่สองที่ก็จะพบกับเบลเยียม ก็จะใช้เป็น line up เดิมนะคะ สิบสี่ คนสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ยังไงเนี่ยก็ต้องมาลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยสาวไทยเรากันต่อ ในวันพรุ่งนี้ ห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาเวลาไทยค่ะ ไทยปะทะเบลเยียม บอกเลยว่ามันแน่นอน ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ